หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ และก็พ่อนาคนะครับ จะได้ขึ้นไปอัญเชิญ พระพุทธสันติสุขนะครับ พระแก้วมรกตสันติสุขนะครับ เพื่อจะนำลงมาประดิษฐานไว้ที่หน้าอุโบสถการเปรียญนะครับ เพื่อจะได้สรงน้ำนะครับ นี่นะครับ คุณพ่อผู้กำกับนี่นะครับ จะเป็นผู้อัญเชิญนะครับ กับพระเดชพระคุณหลวงตาและพ่อนาคนะครับ ก่อนที่จะออกบิณฑบาตนะครับ ผู้ญาติโยมมารอนะครับ นี่รอใส่บาตรนะครับ
เอาผู้ที่เก็บกุญแจหอพระไตรรัตน์ชั้น 2 ผู้ที่เก็บกุญแจหอพระไตรรัตน์ชั้น 2 นิมนต์ด่วนๆ นะครับ นิมนต์ด่วนๆ ผู้ที่เก็บกุญแจหอพระไตรรัตน์ชั้น 2 นิมนต์มาเปิดเวลานี้เลยนะครับ
บันไดอยู่บ่ล่ะ ฮะ ไหน บ่แม่นนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ จะได้อัญเชิญพระแก้วมรกตสันติสุขนะครับ จากบุษบกนะครับ มณฑปในหอแก้วนะครับ นำไปประดิษฐานไว้หน้าอุโบสถนู่นนะครับ เพื่อจะได้นะครับ สรงน้ำนะครับ เรียบร้อยทุกอย่าง แล้วค่อยจะได้
นิมนต์ตั้งแถวนะครับ
นะครับ พุทธาภิเษกสมโภชนะครับ กลับมาประดิษฐานนะครับ ถือว่าเป็นพิธีนะครับ
พระแก้วมรกตสันติสุข มาประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อย พระคุณหลวงตาก็จะได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
โอ้ ไม่ได้แล้ว เขาใส่ดอกไม้แล้ว
นำท่านทั้งหลายไหว้พระ แล้วก็ถวายอาหารบิณฑบาต เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าเราก็นุ่งห่มนะ ให้ทะมัดทะแมงเพื่อจะได้สะดวกนุ่งห่มนะ รัดผมก็ได้นะ เพื่อจะได้สะดวกในการรับบาตรใส่บาตรนะ ในเมื่อนะ ทางพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคมนะ เดินทางมาถึงนะ ก็จะได้เมตตาออกรับบิณฑบาตจากสายทานศรัทธาญาติโยม วันนี้เราจะได้ร่วมบุญเป็นกรณีพิเศษนะ ที่ว่าชาวคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อของเรานะ เป็นผู้มีบุญมากนะ จะได้ทำบุญนะ กับพระมหาเถระผู้ทรงคุณในทางพระศาสนานะ เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้บริหารนะ วัดป่า พระศาสนาได้เมตตา นะเดินทางมาเป็นประมุขประธาน นะรับบิณฑบาตอนุโมทนา นะคณะญาติโยม นะทางเจ้าหน้าที่ สถานีตำรวจภูธรหัวตะพานได้มาอำนวยความสะดวกจราจรเจ้าหน้าที่อปพร นะตำบลหนองแก้ว ตลอดถึงเจ้าหน้าที่รพสตอสม นะก็ได้มานะขวัญไปดูแลสุขภาพด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ขอผ้าโตก ผ้าโตก
ทั้งพี่ก็นั่งได้ล่ะ
แกเป็นผ้าโตก
มาเข้ามาเบิ่งดู ที่เต็มบ่
เสียดายไม่ได้นำไมค์มาด้วยนะครับ ไมโครโฟนมาให้พระเดชพระคุณหลวงตาได้
ทั้งสอง
ขึ้นชั้นสองอ้อมไปด้านหลัง
คงจะได้เก็บแต่ภาพบรรยากาศนี้เด้อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั้งพ่อนาคและพ่อ ผู้กองนะครับ จะได้อัญเชิญพระแก้วมรกตนะครับ ขึ้น นำไปประดิษฐานไว้หน้าโบสถ์เพื่อจะได้สรงน้ำนะครับวันสงกรานต์จากนั้นค่อยนำขึ้นมาประดิษฐาน อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ เอ้า บ่เป็นหยังดอกเด้อนั่งโลดเด้อ นะครับ
พร้อมแล้วบ่ เตรียมเด้อ
ที่มันค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะครับ ท่านผู้กำกับนะครับ มาร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ
ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะ
รัตนะตเย
ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุ โน ภันเต รัตนะตเย ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุ โน ภันเต รัตนะตเย ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุ โน ภันเต
โอกาสะ
ขะมามะ ภันเต
วันทามิ พุทธัง
สัพพะเม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ ธัมมัง สัพพะเม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ สังฆัง สัพพะเม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ อาราเม พัทธเสมายัง โพธิรุกขัง เจติยัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ มาตาปิตุคารูปัชฌายาจริยคุณัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ ภันเต ภะคะวา โลกนาถัง อตีตัง เม โทสัง อนาคตัง เม โทสัง ปัจจุปันนัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต สาธุ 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 อนุโมทามิ
พร้อมกัน สา
ธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
นะครับ ต้องวางตรงมุมนะครับ ค่อยจะหมดนะครับ ฐานที่จะรับนะครับ ท่านผู้กองนะครับ
เออ เจ้าก็ตก
ท่านผู้การนะครับ ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้าออกชื่อผิดนะครับ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับเนาะ
ครับ
ท่านผู้กำกับนะครับ เมตตามาเป็นประมุขประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ เหมือนบ่ถ่ายภาพร่วมกันจักเทื่อหนึ่งเนี่ยบ่ครับ ถ่ายภาพนิ่งร่วมกันจักเทื่อหนึ่งครับ
ขอบันไดแน่เด้อ บันไดนะ
ท่านผู้กำกับนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ออกชื่อผิดหลายครั้งอยู่นะครับ
แต่ก่อนมันขึ้นไม่ได้ของมัน อันนี้แต่ต้นไม้เส้นขึ้นบ่ได้
เด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยพ่อนาคนะครับ ท่านผู้กำกับนะครับ จะได้ร่วมกันอัญเชิญพระแก้วมรกตนะครับ ไปประดิษฐานไว้ที่หน้าอุโบสถการเปรียญนะครับ จากนั้นก็ทำพิธีขอขมานะครับ ลาโทษและก็สรงน้ำนะครับ สรงน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันที่ 17 นะครับ ค่อยจะได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่เดิมนี้นะครับ
ไปไว้เด้อ เด้อ บันไดล่ะ
นะครับ ถือว่าเป็นการสรงน้ำครั้งใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้กำลังรอบันไดอยู่นะครับ เพื่อจะได้นะครับ ขึ้นไปรับพระแก้วมรกตค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ พร้อมด้วยญาติโยมญาติธรรมทุกฝ่ายนะครับ เป็นเจ้าภาพถวายพระแก้วมรกตนะครับ พร้อมด้วยเครื่องทรงนะครับ เป็นทองคำล้วนนะครับ เป็นทองคำล้วนนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ วัดพิษโสภารามนะครับ ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมตตานะครับ ถวายไว้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ในฐานะที่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เป็นครูบาอาจารย์ผู้สอนกรรมฐานตั้งแต่นู้นนะครับ พระอาจารย์เจ้าคุณท่านมานะครับ เข้ามาในสายงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับ จากนั้นก็สอนเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็นำพาเข้าหาหลวงพ่อใหญ่นะครับ จนเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทำหน้าที่ดูแล วัดวาพระศาสนาวัดพิษโสภารามต่อมาถึงจนถึงวันนี้นะครับ นอกจากนั้นคุณแม่ตุ้มจันทารากทองนะครับ เป็นเจ้าภาพมณฑปนี่นะครับ มณฑปหรือบุษบกนะครับ ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับนี่ แต่ราคาเท่าไหร่นี่ขอโทษขออภัยนะครับ ประดิษฐานไว้ที่หอแก้วนะครับ เป็นโครงการเริ่มต้นของคุณแม่ตุ้มจันทารากทองนะครับ โยมมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ แล้วก็เห็นนิมิตนะครับ หอแก้วนี่นะครับ จนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้โยมนะครับ ตั้งทุนไว้ 1 ล้านบาทนะครับ ให้พระเดชพระคุณหลวงตาได้สร้างนะครับ ตั้งแต่แรกจากนั้นก็ครูบาอาจารย์ญาติโยมนะครับ ทุกๆฝ่ายนะครับ รวมกันนะครับ ร่วมจิตร่วมใจตลอดถึงครูบาอาจารย์ผู้เป็นคณะช่างนะครับ สร้างหอแก้ว ถือว่าเสร็จเกือบ 99% แล้วนะครับ เหลือมีบางส่วนนะครับที่ตกแต่งนะครับ เด้อ นี่นะครับ เครื่องทรงนี่นะครับ เป็นทองคำแท้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ เมตตานะครับ สร้างถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชานะครับ ถวายไว้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะฐานนะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทำหน้าที่เป็น <laughs> รูปยกขึ้นยกลงนะครับ อาศัยว่าเคยยกหลายครั้งนะครับ รู้จักจังหวะนะครับเนี่ย เด้อนะครับ <laughs> ทีมงานคณะช่างด้วยกันนะครับ นี่นะครับนี่ต้องถอดเครื่องทรงออกก่อนนะครับ บางอย่างละเอียดอ่อนเหลือเกินนะครับ
เอาไปเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทุกๆฝ่ายนะครับ จะได้อัญเชิญพระแก้วมรกตสันติสุขนะครับ ตอนนี้อัญเชิญลงมาแล้วนะครับ เพื่อจะนำไปประดิษฐานอยู่ที่หน้าอุโบสถการเปรียญวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ให้ครูบาอาจารย์ญาติโยมนะ ได้ทำพิธีขอขมาลาโทษนะครับ ถวายสักการะและก็สรงน้ำนะครับ ได้ท่านผู้กำกับนะครับ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ เด้อนะ ผู้กำกับอำเภอหัวตะพานนี้นะครับ เดี๋ยวนิ่งจักหน่อยกัน ให้ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยมั้ย หนึ่ง สอง สาม ภาพงามๆ เด้อนี่เด้อ ผู้กำกับเด้อ
มหาพงศ์บุญสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ
ขออนุญาตออกกล้องออกก่อนเด้อ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ
พร้อมกันเด้อ เราไม่ได้ขึ้น
ออกข้างใดครับ
ก็ส่งจิตส่งใจ
ข้างใดครับ
พุทธคุณธรรมคุณ
ข้างนี้หรือข้างคุณครับ
บูชาพระรัตนตรัยด้วยกันทั้งหมดเลยเด้อ
ของกองระฆังนะครับ ดังขึ้นแล้วนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ ไปฝากญาติโยมผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ ท่านผู้กำกับอำเภอหัวตะพานนี้นะครับ อัญเชิญพระแก้วมรกตสันติสุขนะครับ ไปประดิษฐานไว้ที่หน้าอุโบสถนะครับ นาคพันนิพงศ์นะครับ นาคพิเศษของพระเดชพระคุณหลวงตาเด้อนี่นะครับ
อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ จาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ติโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง ทิตาโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะ โต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวา ปารมี สัพพา ปัตโต โพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โหตุ เต ชะยะมังคะลัง ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยาสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธีเต
ปะทักขิณา
ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโย โหตุ
อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ